เรียนท่านผู้อำนวยการคณะครูและ สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ เรียนปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ห้าครั้ง นักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ครูมีเรื่องแจ้งนะครับ เรื่องแรกนะครับ สืบเนื่องจากฝ่าย กิจการนักเรียนนะครับและความปลอดภัยนะครับได้ ประชุมนะครับแล้วก็ได้แต่งตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งนะครับในการตรวจทรงผม นะครับและความเรียบร้อยของนักเรียน นะครับ จึงขอแจ้งกำหนดการนะครับในการตรวจผม ของทุกระดับชั้น นะครับโดยเราจะทำการตรวจทีละระดับชั้น นะครับตามตารางดังนี้นะครับนักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับ จะทำการตรวจในวันจันทร์นะครับจันทร์หน้านะครับที่29มิถุนายน นะครับวันจันทร์ที่29มิถุนายน2558นะครับ ในระดับชั้นม.2 นะครับจะทำการตรวจในวันที่30มิถุนายน2558นะครับต่อกันเลยนะครับ ระดับชั้นม.3 นะครับจะตรวจในวันพุธ ที่1กรกฎาคมนะครับวันพุธที่1กรกฎาคม2558ก็คือสัปดาห์หน้านะครับสำหรับม.ต้น นะครับสถานที่ตรวจผมนะครับ คือที่ใต้ถุนอาคาร4ล็อกกลาง ในช่วงชั่วโมงโฮมรูมนะครับคาบเรียนที่9นะครับเพราะฉะนั้นในคาบเรียนที่9ให้นักเรียนมาพร้อมกันนะครับตาม วันและเวลาที่กำหนด